สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ พวกเรานักศึกษา อศกช คูเมือง วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาสดจากข้าวเปลือกนะคะ มีสมาชิกจำนวน สี่ คน ดังนี้นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธรรมศิลป์ทองเรือง นักศึกษา อศกช ปีสามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเหมือนขวัญอารามรส นักศึกษา อศคช คูเมืองปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวหนูเพียรดาลินลำ นักศึกษาอสกชปีสามค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และดิฉันนะคะ นางสาวพรเพ็ญจันทมี เอ่อ นักศึกษา อศกช ปีหนึ่งนะคะ แล้วเราจะพาไปดูวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ แล้วก็ข้าวเปลือกที่ล้างสะอาดแล้ว แล้วก็จะมีถุงขนาดประมาณ เจ็ดคูณสิบเอ็ด นะคะ หรือจะเป็น แปดคูณสิบเอ็ด ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็จะเป็นช้อน ช้อนเอาไว้ตักข้าวนะคะ แล้วก็จะเป็นปากกาเคมีสีไหนก็ได้นะคะ เอาไว้เขียนถุงนะคะ แล้วก็จะเป็นเข็มหมุดนะคะ ก็ยาง ยางเอาไว้รัดถุงนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ที่เป็นหัวเชื้อชนิดแห้งนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำข้าวเปลือกที่ล้างสะอาดแล้วเนาะ ใส่ในหม้อข้าวเตรียมหุงนะคะ ประมาณ สามถ้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาน้ำใส่นะคะ ใส่พอดีกับ กับเมล็ดข้าวนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ทิ้ง ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หุงข้าวประมาณ สามสิบ นาทีนะ หลังจาก สามสิบ นาทีแล้วนะคะ จะได้ข้าวเปลือกที่เราหุงแล้วสุก ลักษณะจะประมาณนี้นะคะ จะมีเมล็ดข้าวที่แตก เมล็ดบ้างไม่แตกบ้างนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะตักข้าวใส่ถุงที่กำลังร้อนๆอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเรา อ่า ทำในขณะที่ข้าวเย็นเนี่ย เชื้อ
ถุงพลาสติกอาจมีเชื้อ
ตัวอื่นสามารถปนเปื้อนเข้าไปในถุงได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางให้ ให้ข้าวอุ่นพอประมาณนะคะ หลังจากที่ข้าวอุ่นแล้วนะคะ แล้วก็นำหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มาแบบแห้งนะคะ ใส่ถุง ประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ หลังจากใส่เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาใส่ถุงแล้ว แล้วก็มัดปากถุงนะคะ เอาหนังยางมัด มัดปากถุง หนังยางรัดปากถุงแล้วก็เขย่านะคะ เขย่าให้หัวเชื้อราไตรโคเดอร์มากับเม็ดข้าวเข้ากันให้มากที่สุดนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเอาเข็มหมุดนะคะ เจาะ เจาะตรงประมาณใต้หนังยางนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ รูนะคะ ทุกถุงนะคะ ที่เจาะรูเนื่องจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาเขาต้องการออกซิเจนในการเจริญเติบโตนะคะ หลังจากเจาะรูเสร็จแล้ว แล้วก็นำถุงมาวางในลักษณะแบนราบแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเมล็ดข้าว หลังจากนั้นก็ดึงถุงแบบนี้นะคะ ดึงถุงแบบนี้เพื่อไม่ให้อ่าตัวเม็ดข้าวเกิดไอน้ำ เพราะว่าถ้าเกิดไอน้ำจะทำให้เมล็ดข้าวมีความชื้น ถ้ามีความชื้นมากเกินไป เชื้อราไตรโคเดอร์มาจะไม่ ไม่ขยายตัวได้ดีนะคะ หลังจากเราดึงถุงแบบนี้แล้ววางไว้ในที่ร่มนะคะ ที่มีแสงสว่างเพียงพอเนาะ
ที่ ไม่ให้โดนแดด
ค่ะ ไม่ต้องโดนแดดจัดนะคะ